ครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลามาต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับผมอันนี้มาต่อในส่วนของอ่า Cool Cat NFT นะครับผม อ่า Lyra นะ Lyra คืออะไรนะครับผมการแลกเปลี่ยนตลาด NFT แพลตฟอร์มซื้อขายตัวเลือก Option Option Trading Platform โอเคใช่ครับอ่า Which Network Lyra Lyra สร้างจากอะไรวะ เออบางก็ไม่รู้นะงง แปะนะฮะแปะ ขอดู โอ้ยจุก Lyra ลูกคอ ไม่ใช่ไล Lyra ตัวนี้ Lyra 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 Finance ตั้งจากตัวอะไรวะเอ่อ Option Trading Protocol Scale Ethereum Layer สองอ่า นั่นเด็ Scale Layer Player ระดับที่รีบลิ้นพันกันอีกมันมาจากไหนวะ Optimism เหรอหรืออะไร เออ ฉันจำไม่ได้สมองฉันเสื่อมขนาดนี้เลยเหรอ คือ แย่นะเนี่ยบางที บางทีรู้สึกสมองเสื่อมๆเว้ย เปิดหลายอันเกินโปเนี่ยแม่งไม่โหลด หรือไม่ก็โดนแฮกอีกแล้วครับว่า CoinMarketCap โดนแฮกอีกแน่เลย อ่าฮะดูใน CoinGecko ก็ได้ไม่เป็นไร Lyra Finance มาจากไหนมาจากไหนเนาะ Lyra Lyra Build in Option Layer สอง Ethereum อ่าฮะ นั่นน่ะสิครับคุณเป็น Option Protocol ที่สร้างจากอะไร เดี๋ยวนะมันสร้างจากอะไรวะ เอ่อ Optimism เหรอ จึ๊บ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 หากัน เอ่อฮะ อ๋อ Optimism โอเค สุดติ่งกระดิ่งแมวน้ำมากครับอ่ะ เอ่อ what cannot Lyra อะไรที่ Lyra ทำไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะฮะค่อยๆทำไปทีละส่วน เอ่อ Lyra Dogecoin บี ที ซี Ethereum Sol มีอะไรที่ไอ้นี่ไม่มีบ้างวะ ไปดูดิ ไปดูจริงๆเลยฮะ Ethereum บี ที ซี Sol แต่ไม่มี Doge โอเค เก็บแมว เอ่อ Hedge Position Sell Put Off Yard Get อะไรนะ งงอีกขายเพื่อให้ได้ผลตอบแทนรวยเฮฮาไร้ความเสี่ยง ป้องกันความเสี่ยงจากตำแหน่งของคุณรวยเฮฮาไร้ความเสี่ยง อย่างนี้ก็ได้อะ <laughs> ตลกมาก โอเค โอ้ yes correct correct yes เรียบร้อยฮะ ผ่านไปต่อ แล้วก็มา enter quest layer ทูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกคุณก๊อปผิดนะ เพราะถูกแล้ว เดี๋ยวใจเหมือนว่าก๊อปผิด เอ่อ iSwap มันคืออะไรสักอย่างโอ้ต้องพอนที่มากกว่าสิบต้องตอบถูกเหรอ iSwap not support อะไร search ฮะ iSwap ไม่มีขึ้นมาเฉยเลย network iSwap Dex NFT Cross Dex อะไรคือ iSwap ฟะประเด็นคืออะไรคือ iSwap Isomic State ไม่ใช่ iSwap Token Polygon iSwap iSwap Launch Launch Celebrate Launch Pool Launch น่าจะเป็นตัวนี้ปะวะเวอร์ชันสาม Platforms เอ่อ iSwap น่าจะเป็นของจีนนะผมว่า ใช่จริงๆด้วยของจีน จะเชื่อมต่อหาพระแสงดาบของเงาอะไรล่ะ Phantom โอเค พอจะรู้แล้ว มันไอ้นี่อะไรบ้างเอ่อ iSwap คือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ DEX และไม่ใช่ Cross เดี๋ยวนะ มันเป็น DEX หรือ Cross Chain ฟะอ่า เป็นภาษาไทย เป็น Cross Chain อ่าสภาบิตเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ Cross Chain ป่าวะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนเออ มันก็ Cross Chain เหรอวะ ถูกแล้ว มันคือ Cross Chain DEX Marketplace Sales Smartphone มันก็ Cross Chain DEX วะ ไม่มีไอตัว Ethereum โอเค ถูกละ ผ่านอ่าฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อย submit คิดว่าตอบถูกนะ เชียดสุดยอดมาก ตอบถูกทั้งสองข้อ โคตรเก่งอะ่ะ เยี่ยม มาต่อในส่วนอันที่สาม Save Safely กับ Am Token อันนี้ต้องตอบ multi choice มัน multi choice ด้วยเหรอ <laughs> อะไรคือ multi choice วะ ตอบให้ได้ห้า points เอ่อ M Key Pro High Level Security คืออะไรฟะ เดี๋ยวนะ วิธีเชื่อมต่อ M Key Pro รองรับ ยู เอส Bluetooth กับ ยู เอส เดี๋ยวนะ M Key Pro คืออะไรฟะ <laughs> อ๋อ มันคงจะเป็น I am Key ที่มันเอาไว้ใช้คล้ายๆ UniKey อะ M Key Pro งงที่หายชีวิต ไม่ได้ใช้ทุกอย่างนะ คนเราแม่งไม่ได้ใช้ทุกอย่างแล้วแม่งงงมากนะครับ อ๋อ ตัวนี้อ่ะ AMQP Pro เออฮะเอามาไล่ดูกันดีกว่า ติดตั้งชิปความปลอดภัยสูงระดับชิประดับชิปคืออะไรวะเนี่ยต้องอยู่แถวๆนี้แหละระดับชิปเนี่ย AMQP Pro เอ่อ Help Center เอ่อ AMQP Pro Operations เอ่อ Torturous น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง เออฮะ เออฮะ มึงเป็นการใส่หัวข้อที่แบบว่า ซี ซี อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะดูกันนะ L หกบวก โอเค เห็นละ L หกบวก L หกบวก โอเค Bluetooth แล้วก็ ยู เอส บี ไหนขอดูดิ Bluetooth ยู เอส บี Driver คู่มือการใช้ AMQP Bluetooth และ ยู เอส บี สามารถใช้ได้ โอเค เรียบร้อย AMQP Pro รองรับบริทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่เอ่อสิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ เดี๋ยวนะ มันมีไอ้นี่อยู่ในว่ะคู่มือการใช้ ทำไมกูไม่อ่านคู่มือการใช้ง่ายๆไปจบๆเลยแม่งเอ้ย บางทีก็คิดนะว่า อะไรของกูวันนี้ อ่าฮะ สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ โอเค ครบทุกอันจากทั้งหมดที่กล่าว สร้างกระเป๋าเงิน AMQP ข้อมูลต่อไปนี้ สำรองข้อมูลอย่างถูกต้องเอ่อช่วยในการจำเข็มหมุด อะไรคือเข็มหมุดฟะ AMQP รองรับเครือข่ายสาธารณะกี่เครือข่าย สิบสอง ป่ะ ช่องป่ะฮะ เลิกครับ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 อืมอ่าฮะอืมอ่าฮะ จับกระเป๋าเงิน H R M K รองรับเชื่อมต่อบลูทูธห้าข้อผิดพลาดพิน เอ่อจัดการเก็บวลีแปดตัวรหัสผูกพันตัวเลขทั้งหมดตัวอักษรสุ่มแปดตัว ไม่ใช่ กี่เครือข่ายวะ กี่เครือข่าย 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 รู้สึกจะหลายเครือข่ายอยู่นะ ผมว่า เช็ดเคชีวิตกูนี่ ไม่เจออะครับ แต่คิดว่าน่าสิบสองมั้งสิบสองถือเป็นเลขดี สวย ชอบ เฉียงโง่หายเลยได้ พลาด พลาด พลาดอย่างร้ายแรง ชีวิตมันพลาดขนาดนี้เลยเนี่ย จิตใจถูกทำร้ายบอบช้ำ ผมบอบช้ำมากเลย โอเค มาตอบกันให้ถูกกันเถอะ เอ่อเมื่อเปรียบเทียบ Centralized และ DEX มีลักษณะทรัพย์สินทั้งหมดอยู่ภายใต้ควบคุมอย่างของคุณธุรกรรมทั้งหมดมีความโปร่งใส ไม่ต้องฝากหรือถอนจากทั้งหมดที่กล่าวมา อะไรคือไม่ต้องฝากหรือถอนฟะอ๋อก็ก็ถูกนะ เกี่ยวกับ DEX ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง คุณต้องฝากเงินเพื่อใช้ DEX คุณต้องถอนออกเพื่อรับสินทรัพย์ คุณต้องลงทะเบียนก่อนใช้ DEX ข้อความข้างต้นถูกต้องไปถูกต้อง DEX ย่อมาจาก Decentralized Exchange นะฮะ เครือข่าย Layer สองอืมเปิดตัวฟังก์ชันคำสั่งใด เอ่อ token token on คืออะไรฟะตัวไหนเปิด Optimism เหรออ๋อ Optimism โอ้ เจ๋งเว้ยอ่าฮะ Am tokens which following official website token run token run เอ่ออ๋อ token M โอเคเห็นแล้วฉลาดสุดๆ ขอบอก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพิ่งดูแป๊บๆฮะจำสมองเสื่อมอีกแล้ว <laughs> token โอเค เรียบร้อย โปเช submit ครับผมคุณ ผ่านเด้แน่นอนที่สุดว่าฮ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 ่าคุณสามารถต้องการรับรู้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ผ่านเหรอ <laughs> เฮ้ย กูไม่ผ่านดีว่ะแต่ไม่เป็นไร เราเสร็จทั้งหมดนะครับ ใน question เสร็จปุ๊บกด start ไม่ใช่ start ทำไมล่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า ตอนนี้ไม่มีอะไรให้เราทำแล้วนะครับ ใน am token ทั้งหมดน่าจะทำเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เรามาดูในส่วนของ Learn and Earn นะครับผม ซึ่งคิดว่าเราน่าจะได้ไม่หมดนะฮะ ต้องลองดูว่าเราได้ยังไงนะครับผม ในตอนนี้ Switch Arbitrum ไปแล้วนะครับผม ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาพรุ่งนี้นะครับผมที่จะเราสามารถที่จะเข้าไปไอ้นี้ได้นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมน่าจะลืมอะไรสักอย่างแน่ๆเลย แต่ผมขอไปดูก่อนเหมือนผมพลาดอะไรสักอย่างไป เอ่อแคมเปญที่เกิดขึ้นที่เราต้องทำเรียนรู้แล้วก็เข้าไปกดใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่น่ามีอะไรที่นี่นะ ก็น่าจะทำเท่าที่เราเราทำได้ถูกแล้วล่ะ ขอเข้าไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเผื่อผมพลาดอะไรไปนะบางทีผมตกหล่นอะไรไปก็บอกกันได้นะครับผมเพราะว่า ทำคนเดียวบางทีมันก็พลาดกันได้นะฮะ น่าหงุดหงิดใจจริงๆเลยเวลาคนเรามันพลาดนะฮะ ว่ากะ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 โอเคถูกแล้วไม่มีอะไรผิดนะฮะถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนะ เราต้องส่งไปนี่ด้วย อ๋อไม่หรอมั้งเพราะมันมีตัว qualify ที่เกิดขึ้นอยู่ไม่ต้องกดตัว อะไรเพิ่มเติมแล้วมั้งนะ คิดว่าไม่น่าพลาดอะไรแล้วนะครับผมนะตอนปัจจุบันนี้นะ น่าจะน่าจะโอเคนะผมในช่วงนี้นะถ้ามีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้นะครับผมส่วนไหนที่ผมผิดพลาดนะครับผมบอกกันได้นะครับผมเพราะบางทีเราอาจจะหลงหลงลืมๆนะฮะขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้นะผมคิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ